ลมร้อนลงเขาพัดมาไม่ขาดสาย ตามรายทางที่ชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนย่ำเดินไป ทางด่านสายนี้เป็นเส้นทางเดียวที่ชาวบ้านใช้สัญจรผ่านไปมา หาปูหาปลาแถวลำห้วยท้ายป่าลำจังหัน กระทั่งพรานป่าเข้าไปหาล่าสัตว์ ในเขตเทือกเขาสูงพนมดงรัก ที่ติดกับชายแดนประเทศกัมพูชา เป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์และอันตราย ไม่ต่างจากเขาใหญ่ป่าดงพญาไฟ ในเขตโคราชและสระบุรี ที่มีเทือกเขาสูงกั้นกลางระหว่างภาคกลางกับอีสาน ระหว่างเส้นทางเดินเข้าไปที่ป่าท้ายห้วยลำจังหัน อีกฟากฝั่งเป็นชายเขาสูงชันตลอดสาย โขดหินขนาดน้อยใหญ่มีอยู่มากมายไปตลอดเส้นทาง ต้องพยายามค่อยๆปีนป่ายพอข้ามไปได้ จึงเป็นเหตุให้ชายทั้งสี่คนต้องใช้การเดินเท้าเข้ามาเพียงเท่านั้น เถาวัลย์ที่รกเรื้อพันเกี่ยวต้นไม้น้อยใหญ่ ทำให้ต้องคอยถากถางตัดฟันไปตลอดเส้นทาง ถึงแม้จะเป็นแค่เพียงเสี้ยวหนึ่งของการเริ่มต้นออกเดินทางในวันแรก ทุกคนจึงไม่แปลกใจเหตุที่ลุงสอน พรานเฒ่าที่พวกตนตั้งใจหมายมั่นที่จะเข้าไปหา จึงต้องทำกระท่อมไว้กลางป่า นานๆครั้งแกถึงจะเอาปลาแห้งและของป่าออกไปขายในหมู่บ้าน ก่อนจะหาเอาข้าวสารรวมถึงของใช้ที่จำเป็น กลับเข้าไปที่กระท่อมของแกอีกครั้ง ครั้นจะเดินอ้อมไปตามทางรถบรรทุกลากไม้เก่าป่านนี้คงรกชัดไม่ต่างกัน และต้องใช้เวลานานกว่าปกติ เห็นทีวันนี้คงไม่ถึงจุดหมาย ทิดสิงห์จึงพาคนทั้งสามเดินเข้าไปตามทางด่านสายนี้ มุ่งสู่ป่าท้ายห้วยลำจังหัน จุดหมายคือกระท่อมของพรานสอนผู้เป็นลุงเพื่อค้างคืนกันในวันแรก หลังจากที่ทุกคน นั่งพักคลายความเหนื่อยล้าเพียงชั่วครู่ อยู่ใกล้ๆกับลำห้วยบริเวณเชิงเขา ก็ปาเข้าไปบ่ายโมงกว่าๆแล้ว หลังจากล้างหน้าล้างตาเพิ่มความสดชื่นและกินข้าวกลางวันกัน จากนั้นจึงมุ่งมั่นก้าวเดินกันต่อไป โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะพี่สิงห์ ไม่ถึงสามปี หลังจากถูกยกเลิกสัมปทาน ป่าลำจังหันจะฟื้นตัวได้ไวขนาดนี้ จ่าสำราญพูดขึ้นขณะดุมเดินรั้งท้าย เมื่อหลายปีก่อนที่ป่าลำจังหันแห่งนี้ ได้มีการสัมปทานทำไม้จริง ตามที่จ่าสำราญได้กล่าว เขากับทิดสิงห์รู้จักสนิทสนมกันเป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นตำรวจในพื้นที่ เมื่อมีโอกาสก็มักจะเข้ามาชวนทิดสิงห์เที่ยวป่า หาล่าเนื้อหรือของป่ามากินแกล้มเหล้ากันอยู่เสมอ กระทั่งถือเป็นเกลอกันนับถือทิดสิงห์เป็นเพื่อนรุ่นพี่ ก่อนจะมาว่าจ้างชักชวนทิดสิงห์ในครั้งนี้ ให้มาเป็นคนนำทาง เข้าไปตามหาคนหายที่ปางไม้ร้างในเขตป่าชายแดนตามที่เพื่อนของตนได้มอบหมายมาอีกที ประสานกับวิชาญคือเพื่อนของจ่าสำราญ ที่มาร่วมเดินทางในครั้งนี้ คนทั้งสองต้องการเข้าไปตามหาคนหายที่ปางไม้เก่าแถวเทือกเขาพนมดงรัก และนี่คือวันแรกของการเริ่มต้นออกเดินทาง เนื่องมาจากวิชาญทราบข่าวมาจากพี่สะใภ้ของเขา ว่าวิชัยพี่ชายของตนหายตัวไปอย่างลึกลับ กับนายพรานที่มีชื่อว่าบุญมี และคณะลูกหาบที่เป็นลูกน้องเก่าของนายวิชัย ซึ่งเคยเป็นหัวหน้าคุมคนงานที่ปางไม้เก่าแห่งนั้น ได้เดินทางเข้าไปตามหาสิ่งของบางอย่างในปางไม้ ก่อนจะหายตัวไปไม่ได้กลับออกมาจากป่า จนกระทั่งล่วงเวลามาถึงปัจจุบัน ก็นานเป็นเดือนกว่าแล้ว จึงเดือดร้อนนายสำราญ ต้องมาชักชวนทิดสิงห์ ที่เพิ่งลาสิกขา สึกออกมาจากการบวชพระแก้บน ก่อนหน้าที่จะเดินทางเข้ามาในป่าแห่งนี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เห็นเขาว่าพี่วิชัยออกเดินทางไปพร้อมกับพรานคู่ใจของแก ที่ชื่อว่าพรานบุญมี ไม่ทราบว่าพี่สิงห์พอจะรู้จักพรานคนนี้บ้างหรือเปล่าครับ วิชาญเอ่ยถามขึ้น รู้จักดีครับ แกเป็นพรานเก่ารุ่นพี่ผมเองครับ น้ำใจดีมีวิชาอาคมพอใช้ได้ แต่น่าเสียดายที่แกติดเหล้าหนักไปหน่อยเลยออกแนวดื้อรั้นไม่ค่อยจะฟังใคร ทิดสิงห์เอ่ยตอบเพราะรู้จักพรานบุญมีเป็นอย่างดี นับถือเป็นพรานรุ่นพี่ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน กระท่อมหลังเดียวตั้งอยู่โดดเดี่ยวท้ายห้วยลำจังหัน นั่นคือจุดหมายปลายทางในวันนี้ที่ทิดสิงห์จะพาคณะนายจ้างเข้าพักค้างแรม อ้าวเฮ้ยใครนั่น ไปยังไงมายังไง ใช่ไอ้สิงห์หรือเปล่าวะ ชายชราผิวดำกร้านแกร่งร้องทัก ขณะนั่งสานแหอยู่ที่แคร่หน้ากระท่อม สวัสดีครับลุงสอน ทิดสิงห์เอ่ยทัก ก่อนจะแนะนำคนทั้งหมดให้รู้จักกับพรานสอน พรานชราที่อาศัยอยู่ในกระท่อมหลังนี้เพียงลำพัง <laughs> ตามสบายกันเลยนะ ถือซะว่าเป็นบ้านของตัวเอง <laughs> พรานสอนเอ่ยพลางถือขวดเหล้าป่ามาเปิดพร้อมรินส่งให้กับทุกคน ขอบคุณมากครับพราน นี่พวกผมเอาเหล้าแดงมาฝากด้วยนะครับ สำราญกล่าวพลางยกแก้วเหล้าป่าที่พรานชรารินส่งให้ เรื่องราวในวงสุราจึงเริ่มขึ้นขณะเวลากำลังโพลเพล ทิดสิงห์อาสาลงมือทำอาหารจากปลาช่อนที่พรานชราหามาได้ กลายมาเป็นต้มยำปลาช่อนใส่ใบผักแต้วแกล้มเหล้าพร้อมกับกินอาหารเย็นไปด้วย พรานบุญมีกับนายวิชัยก่อนที่จะเข้าไปที่ปางไม้เก่าก็เข้ามาพักกันที่นี่แหละ พรานสอนบอกกล่าวถึงเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วพี่วิชัยได้บอกอะไรกับพรานสอนหรือเปล่า ว่าจะเข้าไปเอาอะไรกัน วิชาญเอ่ยถามขึ้น เอ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เห็นว่าจะไปหาของเก่าที่ลูกน้องคนงานฝังเอาไว้ที่นั่น ก่อนจะปล่อยทิ้งร้างไป พรานสอนเอ่ยตอบ ผมคิดว่าจะต้องเป็นของสำคัญแน่นอน ไม่งั้นพี่วิชัยคงไม่กล้ากลับเข้าไปค้นหามันแน่ ประสานเริ่มพูดคุยบ้าง คือเอาอย่างนี้นะครับพรานสอน พวกเราอยากทราบว่าปางไม้เก่าแห่งนั้นมันมีสิ่งอาถรรพ์ลี้ลับอันใด ถึงได้ถูกทิ้งร้างเอาไว้ โดยไม่มีใครเข้าไปขนเอาไม้งวดสุดท้ายออกมา วิชาญเอ่ยถามขึ้นอีกคน พรานสอนนิ่งคิดอยู่นานก่อนจะพูดขึ้น ในช่วงที่ผมเคยทำงานอยู่ที่ปางไม้แห่งนั้น ไม้ใหญ่ชุดสุดท้ายที่จะต้องตัด มันอยู่ติดกับป่าชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อเราเข้าไปสำรวจหาพื้นที่ จะต้องสร้างที่พักคนงานชั่วคราว เผอิญไปเจอเข้ากับกระท่อมของชาวบ้าน ตั้งอยู่สามหลังบนเชิงเขาแห่งนั้น แต่ครั้นพอเข้าไปสอบถามดู กลับพบว่าผู้คนเหล่านั้นเป็นชาวกัมพูชาที่อพยพหนีภัยสงครามมา โดยไม่ทราบว่าเป็นเขตแดนของประเทศไทย ชาวบ้านเหล่านั้นเห็นพวกเราเข้ามาก็ไม่ค่อยพอใจ จึงพากันขับไล่ ไม่ให้เข้ามาตัดไม้แถวนี้ แต่จะทำอย่างไรได้ พวกเราได้รับมอบหมาย ให้ตัดไม้ตามหน้าที่ จึงจำเป็นต้องขับไล่ชาวเขมรพวกนั้น ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นญาติพี่น้องกัน พวกเขาต่างอ้อนวอนขอความเห็นใจ โดยได้มอบสิ่งของบางอย่าง เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงื่อนไข ไม่ให้นายวิชัยไล่คนอพยพพวกนั้นออกไป ซึ่งนายวิชัยเองก็ตกลงรับปากกับกลุ่มคนพวกนั้น แต่เมื่อนานวันเข้า เจ้านายใหญ่ผู้เป็นเจ้าของสัมปทานทำไม้ ได้เข้ามาตรวจงาน ได้พบเข้ากับชาวบ้านพวกนั้น จึงได้ขอกำลังตำรวจตระเวนชายแดนและทหารพราน มาช่วยขับไล่ผลักดันคนพวกนั้นให้ออกไปจากแผ่นดินไทย สายตาของพ่อเฒ่าชาวเขมร คนที่มอบของบางอย่างให้กับนายวิชัย มองมาด้วยความอาฆาตมาตร้าย ก่อนจะถูกขับไล่ออกไปพร้อมกับลูกหลานของตน ทั้งยังมีเสียงกลด่าภาษาแปลกๆดังก้องป่าชายแดน ซึ่งในตอนนั้นพวกเราไม่ได้สนใจอะไรกันมากนัก เพราะมันเป็นไปตามหน้าที่ของเหล่าทหารตำรวจ ที่จะต้องผลักดันคนต่างด้าว ที่เข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายอยู่แล้ว แต่ถือว่ายังดีที่ไม่มีการกระทบกระทั่งกันจนถึงขั้นต้องมีการเสียชีวิต นายวิชัยปิดเรื่องทุกอย่าง แม้กระทั่งของสิ่งนั้น เป็นความลับมาเนิ่นนาน จนประมาณสามเดือนสุดท้ายก่อนจะย้ายไปที่ป่าแห่งใหม่ ในช่วงที่จะขนไม้งวดสุดท้ายออกไป เรื่องร้ายๆจึงได้อุบัติขึ้น ชายหนุ่มชาวกัมพูชา ได้เข้ามาขอของที่พ่อเฒ่าชาวเขมรมอบให้แทนสัญญากับนายวิชัย แต่กลับไม่ได้ของคืนตามที่พวกตนตั้งใจ เพราะนายวิชัยบอกว่ามันหายไปนานมากแล้ว ก่อนที่พวกชาวบ้านจะถูกขับไล่ซะอีก จนมีปากเสียงกับชายฉกรรจ์ชาวเขมรถึงขั้นชกต่อยกันหัวร้างข้างแตก กระนั้นเองพวกนั้นยังบอกอีกว่า พ่อเฒ่าชราคนนั้นตายแล้ว ให้รีบคืนของไปซะถ้าไม่อยากให้มีการตายเกิดขึ้น แต่นายวิชัยก็ไม่ได้ใส่ใจ ทั้งยังสั่งลูกน้องยิงปืนขับไล่ จนกลุ่มคนเหล่านั้นหนีหายแตกกระเจิง จนเรื่องไปเข้าหูของทางการ ว่ามีชาวเขมรมารุกรานคนงานปางไม้ จึงได้มีกองกำลังมาขับไล่อีกครั้ง ทางด้านนายวิชัยรู้ดีว่าของสิ่งนั้นมันมีค่ามากมายขนาดไหน จึงได้สั่งให้ลูกน้องคนสนิทคือพรานบุญมีนำไปฝังเอาไว้ ก่อนที่นายวิชัยจะออกจากป่าชายแดนไปกับพรานบุญมี เพื่อไปหาโชเฟอร์คนขับรถที่แคมป์พักคนงานด้านนอก ให้เดินรถเข้ามาขนไม้ใหญ่งวดสุดท้ายออกไป แต่ในคืนนั้นเอง มีผมและคนงานประมาณห้าคนนอนพักที่ปางไม้ชายแดนแห่งนั้น โดยมีอาสาทหารพรานมาช่วยดูแลคุ้มกันประมาณสี่นาย เพราะเกรงจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น และก็เป็นไปตามนั้นจริงๆในกลางดึกขณะที่ผมกำลังหลับอยู่นั้น ได้มีเสียงปืนดังลั่น ทำให้ผมสะดุ้งตื่น เมื่อออกไปด้านนอกจึงพบเข้ากับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เสือใหญ่ลายพาดกลอนกระโจนเข้ากัดขย่ำทหารพรานนอนแน่นิ่งไปถึงสองนาย ส่วนอีกนาย กำลังยิงใส่ร่างเสือร้ายจนลูกกระสุนหมดแม็ก ทหารพรานคนนั้นตั้งตัวไม่ทัน เมื่อมันกระโจนขย่ำที่ก้านคอต่อหน้าต่อตาผมพอดี ทีนี้ผมเลยมั่นใจว่ากระสุนธรรมดาเอามันไม่อยู่แน่ๆ จึงคว้าเอาปืนลูกซองที่นายวิชัยทิ้งเอาไว้ให้ใช้งาน บริกรรมปลุกเสกคาถาลงไป ก่อนจะยิงใส่เสือร้ายตัวนั้นที่มันกระโจนมาทางผมพอดี สิ้นเสียงปืนนั้น มันดิ้นพล่านแต่ไม่สิ้นฤทธิ์ ผมหักลำกล้องกระชากกระสุนใส่อีกที ครั้งนี้มันจึงนอนแน่นิ่งไป แต่เหตุการณ์ยังไม่จบสิ้นเพียงเท่านั้น กลุ่มชายฉกรรจ์ชาวเขมรต่างคว้ามีดคว้าปืน ของทหารพรานที่นอนตาย เข้ามาไล่ฆ่าไล่ฟันคนงานที่เหลือ และเหมือนว่าเสือตัวนั้นมันจะมีอาถรรพ์สะกดไพร ผมไม่สามารถใช้อาคมคุ้มกายได้อีก จนกระทั่งคนที่เหลือ ต่างล้มตายกันเป็นเบือ เหลือเพียงผมที่ยังพอมีสติหนีเอาตัวรอดออกมาได้ จึงเป็นเรื่องใหญ่เลยคราวนี้ เมื่อทหารพรานตายไปถึงสามนาย พร้อมคนงานตัดไม้อีกห้าคน ด้วยความโกรธแค้น ทางทหารพรานของไทย จึงส่งหน่วยสังหารเข้าไปกวาดล้างชาวเขมรกลุ่มนั้น จนล้มตายไปทั้งหมดเช่นเดียวกัน ส่วนร่างเสือตัวนั้น พวกทหารพรานบอกว่าไม่มีใครพบเห็น จากนั้นจึงเบี่ยงเบนบอกว่าชาวเขมรเข่นฆ่ากันเองแล้วก็ปิดข่าว หลังจากนั้นจึงไม่ให้ใครเข้าไปเอาไม้งวดสุดท้ายออกมา เกรงว่าถ้าข่าวถูกแพร่งพรายออกไป จะเป็นปัญหาระดับชาติในเขตชายแดน ผมมารู้อีกทีจากปากของพรานบุญมี ว่านายวิชัยได้ให้มันฝังเศียรพระทองคำเอาไว้ แต่หลังจากที่สัมปทานปางไม้ได้จบสิ้นลงก็ไม่มีใครเข้าไปที่นั่นอีกเลย เรื่องราวทั้งหมด เท่าที่ผมไปประสบพบเจอมาก็มีเท่านี้แหละครับ พูดจบพรานสอนจึงมวนยาจุดสูบ ก่อนจะยกเหล้าในแก้วขึ้นดื่ม ผมว่าแล้วไงพี่วิชัยต้องกลับเข้าไปเอาของมีค่าเป็นแน่ วิชาญเอ่ยขึ้น แต่ที่แน่ๆผมไม่มั่นใจเลยว่านายวิชัยจะยังมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่า ทิดสิงห์กล่าว แต่ถึงอย่างไรพวกเราก็ต้องเข้าไปที่นั่นนะครับพี่สิงห์ พรานสอนด้วย อย่างน้อยพรานสอนเองก็น่าจะรู้อะไรบางอย่างที่พวกเราไม่สามารถคาดเดาได้ จ่าสำราญเอ่ยขึ้นและมองมาทางพรานสอน ได้สิจ่า แต่ว่าผมอาจจะเดินช้ากว่าเดิมมากนะ นี่คือบาดแผลที่ผมได้รับจากไอ้เสือตัวนั้น พรานสอนพูดจบจึงถลกขากางเกงชาวเลขึ้นมา เผยให้เห็นรอยแผลยาว จากโคนขามาถึงหัวเข่า เวลาผมเดินมันจะเหมือนคนขาเป๋นะครับ รอยแผลเป็นมันยึดติดกันเป็นพังผืดนะครับ <laughs> พรานเฒ่าไม่คลายอารมณ์ขัน เมื่อสุราน้ำจันทร์พร่องไปถึงสองกลม เอาเป็นว่าตกลงตามนั้นนะครับพรานสอน เดี๋ยวผมขอตัวนอนพักก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน วิชาญเอ่ยบอก ประสานกับจ่าสำราญยังคงนั่งดื่มสุรากันจนหมด พรานสอนนั้นหลับไปพร้อมๆกับวิชาญ ส่วนทิดสิงห์ ยังนั่งก่อไฟเตรียมอาหารและหุงข้าวเอาไว้ เพราะเวลาล่วงมาใกล้ค่อนรุ่งแล้ว เมื่อเสร็จสรรพจึงขึ้นมานอนหลับไปเพียงครู่ เสียงเพรียกแห่งพงไพร จึงขับขานในเช้าตรู่ของวันใหม่ กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นผสมกลิ่นควันไฟ กาต้มน้ำใบเก่า คราบเขม่าดำเมี่ยมทั่วทั้งใบ ส่งไอร้อนพร้อมเสียงเดือดร้องซ่าๆของกาน้ำพรานสอนเองแม้จะอยู่ในป่าแต่หาใช่คนไร้อารยะไม่มีกาแฟดำไว้ให้กินเฉกเช่นคนเมือง เนื่องจากทุกครั้งที่มีคนผ่านเข้ามา จะซื้อหาเอากาแฟและของใช้อื่นๆมาฝากแกอยู่เสมอ นกเขาละเมอร้องเสียงแปลกแหวกแนว ฟังดูแล้วน่าขบขัน มันคงตากน้ำค้างยามดึกจนถึงขั้นหลับละเมอลึกไปจนถึงตอนเช้า นกแขกเต้าขานขันรับวันใหม่อยู่เช่นกัน เสียงมันกังวานแว่วแผ่วหวาน เป็นสัญญาณของป่าที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อสิ้นแสงแดดอ่อนยามรุ่งอรุณ ความร้อนแล้งรุนแรงจึงเข้ามาเยือนกลุ่มคนเดินทางในทันที ป่าแห่งนี้เป็นป่าที่กำลังฟื้นตัว จึงไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ให้เป็นร่มเงา รีบเดินเข้าสิลุงสอน เสียชื่อพรานเก่าหมด <laughs> ทิดสิงห์เอ่ยบอกพรานสอนที่เดินงุ่นง่านไม่เหมือนแต่ก่อน เออ แดดมันเริ่มอ่อนไหวสิง อีกไม่นานถึงป่าเบื้องหน้าค่อยนั่งพักกัน ข้ายังไหว <laughs> พรานสอนกล่าวเมื่อเข้ามาถึงชายเขาที่ติดกับป่าชายแดน จึงเริ่มพบเห็นร่องรอยเส้นทางลากไม้เก่า เป็นเส้นทางรถอ้อมเข้ามาอีกเส้นทาง ท่อนซุงถูกวางขวางระเกะระกะ น่าเสียดายถ้าขายได้คงมีราคาหลายแสน โคนต้นไม้ที่เคยถูกตัด บัดนี้แตกแขนงผลัดใบ กลับมาเป็นต้นไม้ขึ้นตามเดิมอีกครั้ง ถึงแม้จะยังไม่สูงส่างเท่าโคนต้นเดิม แต่ธรรมชาติได้เสริมเติมแต่ง ให้มันกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ทุกคนนั่งพักกันเพียงครู่เดียว เพราะกลัวจะไม่ทันก่อนมืดค่ำ หลังจากกินข้าวกลางวันที่ห่อมา จึงมุ่งหน้าพากันเดินต่อไป หลายชั่วโมงต่อมาจนถึงบ่ายคล้อย ดวงตะวันลอยเรี่ยเหนือขุนเขา คนทั้งห้าจึงเข้ามาถึงปางไม้เก่า เกือบเข้าเวลาโพล้เพล้ ต้องขัดห้างแล้วพวกเรา หาเอาต้นไม้ใหญ่ๆพอทำสองห้างได้ พรานสอนเอ่ยบอกทุกคน ไม่นานขณะช่วยกันตัดไม้ทำห้างอยู่นั้น ทางด้านป่าชายแดนพลันมีเสียงหวีดร้องดังลั่น คล้ายคนที่ร้องออกมานั้นได้รับทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เสียงนั่น วิชาญอุทานออกมา เขาคิดว่าน่าจะเป็นเสียงของพี่ชาย แต่อาจจะเป็นเพราะคิดมากไปเองก็เป็นได้ อย่าเพิ่งสนใจครับนายวิชาญ เสียงอะไรมันก็เรื่องของมัน ตอนนี้เรารีบพากันขึ้นไปบนห้างก่อนเถอะครับ พรานสอนเอ่ยบอก ห้างขนาดกระทัดรัด สองห้างข้างๆกัน ทำให้คนทั้งห้านั้นพอได้นั่งพิงกันได้ สายตาคนทั้งหมดเพ่งมองไปทางเขตชายแดน มองเห็นเพิงพักคนงานที่ผุพังไปตามกาลเวลา พรานสอนคิดว่าจะมีคนมาอาศัยอยู่ที่เพิงพักนั้นหรือเปล่าครับ ประสานกล่าวเมื่อเห็นแสงรำไร คล้ายกับตะเกียงน้ำมันก๊าซ ที่เพิ่งถูกจุดขึ้นมาเมื่อฟ้ามืดสนิท ตรงนั้นแหละครับนายที่ผมได้ยิงเสือใหญ่ และคนทั้งหมดก็ล้มตายที่นั่น พรานสอนเอ่ยบอก คนทั้งหมดที่ได้รับรู้เรื่องราวมาแล้วในคืนที่ผ่านมา แต่ทว่าในค่ำคืนนี้ พวกตนได้มาอยู่ในสถานที่จริง สิ่งที่อ่อนไหวที่สุดจึงชูชันขึ้นมา ทั้งขนแขนขนขาต่างพากันชี้ชูชัน ต่างจากตอนนั้นที่อยู่บนกระท่อมของพรานสอน นั่นนั่นมีคนอยู่จริงๆครับลุง ทิดสิงห์เอ่ยบอกพรานสอนเมื่อเห็นร่างร่างหนึ่งเคลื่อนไหวไปมา ท่ามกลางแสงรำไรในเพิงพัก อย่าไปสนใจเลย ที่เห็นนั่นไม่ใช่คนหรอกพรานสอนเอ่ยบอก พลันจึงมีอีกร่างหนึ่งปรากฏขึ้นที่ชายป่า การแต่งกายนั้นเหมือนกับพรานชาวบ้านไม่มีผิด ทิดสิงห์จึงอุทานเบาๆนั่น นั่นมันพรานบุญมีนี่ครับลุง ทิดสิงห์มองมายังพรานสอน แล้วเองว่าใช่มันหรือเปล่าล่ะไอ้สิงห์ <laughs> พรานสอนหัวเราะในลำคอ กลิ่นสาบสางล่องลอยมาตามลม จนทุกคนต่างรู้สึกได้ว่ามีเสือร้ายมาป้วนเปี้ยนแถวนี้อย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ยังคงไม่เห็นตัวมัน ทางด้านเพิงพักร้างที่มีอีกร่างหนึ่ง ซึ่งกำลังเยื้องย่างเดินเข้ามา ทว่าในตอนนั้นกลับพบว่าเป็นนายวิชัยที่เสื้อผ้าฉีกขาดรุ่งริ่ง ต่างจากชายป่าทางด้านซ้าย คือร่างของพรานบุญมีอย่างแน่นอน ทิดสิงห์ ทิดสิงห์รีบพาทุกคนลงมา ลุงสอนแกเป็นเสือสมิง เสียงร้องเรียกจากพรานบุญมีที่ตะโกนออกมา สายตาทุกคนเพ่งมองไปที่พรานสอน กระนั้นเองพรานสอน ได้หัวเราะในลำคอเบาๆ <laughs> เอ็งอย่าไปเชื่อมันไอ้สิง แค่มารยาเสือสมิง ที่มาหลอกให้พวกเอ็งลงไปหามัน พรานสอนกล่าวแฝงแววตากล้าวแกร่ง ลงมาเถอะนะทุกคนเร็วเข้า ก่อนจะโดนมันหลอกมาฆ่าอีก ร่างโงนเงียนของนายวิชัยร้องเรียกอีกคำรบ พี่วิชัย นี่พี่ตายไปแล้วใช่ไหม วิชาญเอ่ยถามร่างนั้นออกไป ใช่แล้ว เพราะไอ้พรานสอน ไอ้สอนมันหลอกมาฆ่ายังไงล่ะรีบลงมาเร็วเข้า วิชัยยังคงเอ่ยเรียกอยู่อย่างนั้น พลันทำให้ทุกคนสับสน หรือนี่จะเป็นมนต์ขลังของเสือสมิงที่พรานเฒ่าสอนเคยเล่าให้ฟัง ตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ลุงสอน ฉันสับสนไปหมดแล้ว ทิดสิงห์เอ่ยถามอีกครั้ง ทันใดนั้นแววตาอันแดงฉานก็ปรากฏ เสียงคำรามโฮกจากบนห้าง จึงทำให้จ่าสำราญลั่นไกใส่พรานสอนในทันที เสียงดังเปรี้ยง ร่างเสือใหญ่กระเด็นตกลงไปเบื้องล่าง ขณะคนบนห้างต่างรีบปีนหนีเอาตัวรอด เมื่อได้ที่ปลอดภัย จึงระดมยิงใส่เสือร้ายกันอีกครั้ง ฮ่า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  ทีนี้พวกมึงรู้แล้วหรือยัง ว่าไอ้พรานเฒ่าคนนี้มันหนีรอดออกไปได้ยังไง เสือสมิงเอ่ยออกมาเป็นภาษาคน ก่อนที่มันจะไล่กัดกินวิญญาณผีตายโหงพรานบุญมีกับนายวิชัย จนร่างกายขาดสะบั้นไม่มีชิ้นดี ทางด้านทิดสิงห์เมื่อเห็นดังนั้น จึงอธิษฐานจิตขอครูบาอาจารย์ให้ตนได้สังหารและปลดปล่อยวิญญาณของลุงสอนจากสมิงพรายคุณไสยของชาวเขมรตัวนั้น พลันเมื่อเป่าเสกจึงเขียนเลขยันกำกับ ก่อนจะยัดกระสุนปลุกเสกเล็งไปที่ร่างของสมิงพรานสอน จากนั้นจึงกลั้นใจแล้วยิงออกไป เสียงดังเปรี้ยง หลังจากสิ้นเสียงปืนเสียงคำรามโฮกของเสือร้ายร้องดังลั่น ก่อนที่ประสานกับวิชาญ จะระดมยิงใส่มันอีกยกใหญ่ เมื่ออาถรรพ์ได้คลายคำสาปลง กระสุนธรรมดาจึงทะลุพรุนไปทั้งร่าง ทั้งสี่คนที่นั่งอยู่บนห้าง จึงพบเข้ากับร่างที่เป็นวิญญาณของพรานสอน ขณะล่องลอยไร้ร่าง ท่าทางสุขุมเหมือนยังมีชีวิต มันสิงร่างของข้ามานาน เพื่อรอวันที่จะหลอกให้พรานบุญมีพานายวิชัยมาฆ่า เพราะมันแค้นนายวิชัยมาก ส่วนตัวของข้าเองก็ไม่อยากเป็นทาสของมันต่อไป ร่างของพรานบุญมีกับนายวิชัย ถูกฝังเอาไว้ที่ใต้เพิงพักร้างแห่งนั้น ส่วนของสำคัญคือเศียรพระทองคำนั้น อยู่บนกระท่อมของข้า ข้าลาละนะไอทิดสิงห์ สิ้นเสียงนั้นวิญญาณของพรานสอนก็อันตรธานสลายหายไป เหลือเพียงร่างของเสือร้ายเอาไว้เป็นที่เตือนใจ ว่าอย่าได้ไว้ใจชาวเขมรต่างแดน คนพวกนี้มีทั้งดีทั้งชั่วปะปนกันไป เฉกเช่นคนไทย ของที่เขาให้มานั้นก็ไม่ควรรับเอาไว้แต่แรก มันอาจจะสร้างภัยให้กับตัวเอง และเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างแล้วเสร็จ จากข่าวคราวที่ว่านายวิชัยกับพรานบุญมีโดนเสือฆ่าตาย โดยทุกคนช่วยกันขุดศพเอามาเผาในรุ่งเช้าของวันใหม่ ก่อนจะห่อกระดูกกลับออกไป บอกข่าวแก่ชาวบ้านและพี่สะใภ้ของวิชาญ ก่อนที่คนทั้งสี่จะกลับออกไปจากป่าชายแดน ได้มีชาวเขมรหลงป่ามาถามหาเศียรพระทองคำอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ทิดสิงห์ไม่ปล่อยให้มันมีชีวิตรอดกลับไป เพราะเกรงว่าจะเป็นภัยให้กับตน ปัจจุบันเศียรพระทองคำยังคงหายสาบสูญไปพร้อมกับการตายของจ่าสำราญ รวมไปถึงนายประสานและนายวิชาญ เมื่อตอนที่พวกเขากลับเข้ามาชวนทิดสิงห์เข้าป่าอีกครั้ง ส่วนกระท่อมหลังนั้น ทิดสิงห์ได้เข้าไปนอนหาปลาแทนลุงสอน จนนานเข้าเรื่องราวทุกอย่างจึงเงียบหายไป และบางครั้งที่ทิดสิงห์เองก็มักจะหายตัวไปในป่าชายแดน จนกระทั่งทุกวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด